สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ SiamWarTech ที่ซึ่งเทคโนโลยีทางทหารและพลังแห่งยุทธศาสตร์มาบรรจบกันเพื่อเปิดเผยความจริงที่อยู่เบื้องหลังพลังป้องกันของโลกวันนี้เราจะพูดถึงสถานการณ์ร้อนแรงบนคาบสมุทรเกาหลีหลังจากเกาหลีเหนือเดินหน้าแสดงพลังด้วยการทดสอบขีปนาวุธพิสัยไกลและเทคโนโลยีหัวรบนิวเคลียร์ทำให้พันธมิตรสหรัฐเกาหลีใต้ญี่ปุ่นต้องตอบโต้ด้วยการซ้อมรบร่วมระดับสูงสุดและเสริมระบบป้องกันขีปนาวุธขั้นก้าวหน้าสถานการณ์นี้จุดประกายคำถามสำคัญว่าเอเชียกำลังเดินหน้าเข้าสู่ความขัดแย้งครั้งใหม่หรือไม่เพราะทุก การเคลื่อนไหวของเปียงยางดูเหมือนจะท้าชนทั้งเวทีการทหารและการเมืองระหว่างประเทศขณะที่จีนและรัสเซียเองก็มีบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ที่ส่งผลต่อสมดุลพลังอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกกำลังเผชิญความเปราะบางระดับสูงที่สุดในรอบหลายปีและทุกก้าวของมหาอำนาจอาจกลายเป็นชนวนสำคัญที่เปลี่ยนเสถียรภาพของภูมิภาคในพริบตา การเร่งพัฒนาและทดสอบขีปนาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือเป็นประเด็นที่สะเทือนเสถียรภาพของคาบสมุทรเกาหลีอย่างลึกซึ้งเพราะไม่ใช่เพียงการทดลองทางเทคนิคตามปกติแต่เป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนถึงความพร้อมในการป้องปรามและโจมตีต่อฝ่ายตรงข้ามเกาหลีเหนือได้เดินหน้าพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธพิสัยใกล้พิสัยกลางและพิสัยไกลที่มีศักยภาพเข้าถึงทั้งเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและแม้กระทั่งแผ่นดินสหรัฐซึ่งการพัฒนาในลักษณะนี้สะท้อนเจตนาของเปียงยางที่ต้องการยกระดับน้ำหนักต่อรองในเวทีระหว่างประเทศพร้อมทั้งเสริมสร้างอำนาจทางการเมืองภายในประเทศให้มั่นคงขึ้นด้วยการแสดงศักยภาพเชิงทหารให้เห็นเป็นรูปธรรม การทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือมักเกิดขึ้นในช่วงที่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอยู่ในภาวะเปราะบางหรือในช่วงที่มีปัจจัยทางการเมืองระหว่างประเทศที่ทำให้เปียงยางต้องการดึงความสนใจของโลกเช่นช่วงที่สหรัฐหรือเกาหลีใต้มีการเปลี่ยนรัฐบาลการซ้อมรบร่วมครั้งใหญ่ของพันธมิตรหรือการประกาศนโยบายด้านความมั่นคงฉบับใหม่เหตุการณ์เหล่านี้มักถูกตีความว่าเกาหลีเหนือใช้จังหวะดังกล่าวเพื่อเน้นย้ำว่าตนยังคงเป็นผู้เล่นสำคัญที่ไม่อาจถูกเพิกเฉยและด้วยความสามารถด้านขีปนาวุธที่เพิ่มขึ้นทุกปีภัยคุกคามจึงไม่ได้เป็นเพียงคำเอ ตือนเชิงสัญลักษณ์แต่เป็นความเสี่ยงเชิงยุทธศาสตร์ที่จับต้องได้ ปัญหาใหญ่ของการพัฒนานิวเคลียร์เกาหลีเหนือคือความไม่โปร่งใสของข้อมูลไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดต่อประชาคมโลกทำให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องประเมินความเสี่ยงจากข้อมูลที่เกาหลีเหนือปล่อยออกมาเองซึ่งมักเป็นข้อมูลที่มีเป้าหมายเชิงจิตวิทยาเพื่อสร้างแรงกดดันและความหวาดกลัวการประกาศความคืบหน้าเกี่ยวกับหัวรบนิวเคลียร์ขนาดเล็กการติดตั้งหัวรบหลายลูกในขีปนาวุธหนึ่งลูกหรือการพัฒนาระบบนำวิถีที่แม่นยำล้วนทำให้พื้นที่ใกล้เคียงตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน ประเทศต่างๆไม่สามารถรู้ได้ว่าความสามารถที่แท้จริงของเปียง ยางอยู่ในระดับใดและความไม่แน่นอนเช่นนี้เองที่เป็นตัวเร่งให้ความตึงเครียดเพิ่มสูงขึ้น อีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือการทดสอบของเกาหลีเหนือมักเกิดขึ้นบริเวณทะเลญี่ปุ่นหรือใกล้เขตพรมแดนที่มีการจับตาอย่างใกล้ชิดทำให้เกาหลีใต้และญี่ปุ่นต้องแจ้งเตือนพลเรือนอย่างฉับพลันหลายครั้งการมีขีปนาวุธพิสัยไกลที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ทำให้ไม่สามารถคาดการณ์จุดยิงหรือเส้นทางของขีปนาวุธได้อย่างแม่นยำส่งผลให้ระบบเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าและระบบป้องกันขีปนาวุธต้องทำงานอย่างเข้มข้นมากขึ้นและยิ่งเพิ่มภาระในการป้องกันประเทศของฝ่ายพันธมิตร ในระดับยุทธศาสตร์การเร่งพัฒนานิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือถูกมองว่าเป็นความพยายามสร้างหลักประกันความอยู่รอดของระบอบเพราะประสบการณ์ในอดีตเช่นการแทรกแซงทางการทหารในตะวันออกกลางทำให้เปียงยางเชื่อว่าการมีอาวุธนิวเคลียร์คือวิธีเดียวในการยับยั้งไม่ให้ประเทศตนถูกโจมตีการคิดเช่นนี้ทำให้การเจรจาปลดอาวุธกลายเป็นเรื่องยากเพราะเกาหลีเหนือมองอาวุธนิวเคลียร์เป็นเครื่องมือที่จำเป็นต่อความมั่นคงของชาติไม่ใช่เพียงสิ่งที่แลกเปลี่ยนได้บนโต๊ะเจรจา ในอีกด้านความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของเกาหลีเหนือยังท้าทายระบบป้องกันขีปนาวุธของพันธมิตรโดยเฉพาะการพัฒนาเทคโนโลยีปล่อยหัวรบหลายลูกหรือเมอร์ที่ทำให้การสกัดกั้นยากขึ้นรวมถึงการทดลองขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงที่มีความสามารถหลบหลีกเรดาร์ระบบป้องกันดั้งเดิมเช่นเตดหรืออีจิสอาจไม่สามารถรับมือได้อย่างมีประสิทธิภาพในระยะยาวซึ่งเป็นสาเหตุให้สหรัฐเกาหลีใต้และญี่ปุ่นต้องเร่งอัปเกรดระบบติดตามและป้องกันของตนอย่างต่อเนื่อง การแสดงแสนยานุภาพของเกาหลีเหนือยังส่งผลให้เกิดการแข่งขันทางอาวุธในภูมิภาคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เกาหลีใต้เริ่มลงทุนพัฒนาขีปนาวุธความแม่นยำสูงของตนเองญี่ปุ่นเริ่มขยายโครงสร้างกองกำลังป้องกันตนเองและปรับนโยบายด้านความมั่นคงให้สอดคล้องกับสถานการณ์ใหม่ทำให้ดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเปลี่ยนไปอย่างมากความเคลื่อนไหวเหล่านี้กระตุ้นให้เกาหลีเหนือรู้สึกว่าตนถูกคุกคามมากขึ้นและตอบโต้ด้วยการทดลองครั้งใหม่ทำให้เกิดวงจรความตึงเครียดที่ยากจะยุติ ท้ายที่สุดการพัฒนาขีปนาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือไม่ได้เป็นเพียงเรื่องภายในคาบสมุทรเกาหลีเท่านั้นแต่เป็นจิ๊กซอว์สำคัญในภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกเพราะมีผลต่อยุทธศาสตร์ของจีนรัสเซียและสหรัฐความไม่แน่นอนและการเดินหน้าอย่างไม่หยุดยั้งของเกาหลีเหนือจึงเป็นตัวเร่งสำคัญให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกกลายเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อความขัดแย้งสูงที่สุดในโลกการขยายความร่วมมือของพันธมิตรสหรัฐเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้ความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากความร่วม มือนี้ไม่ได้จำกัดเพียงการแลกเปลี่ยนข้อมูลหรือการเจรจาทางการทหารเท่านั้น แต่ได้ขยายไปสู่การซ้อมรบร่วมขนาดใหญ่การปรับปรุงยุทธศาสตร์ความมั่นคงใหม่และการพัฒนาระบบป้องกันที่เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งทำให้เกาหลีเหนือมองว่าตนถูกล้อมรอบด้วยระบบพันธมิตรที่มีศักยภาพสูงกว่าและมีความตั้งใจชัดเจนที่จะตอบโต้หากเกิดความขัดแย้งความรู้สึกเช่นนี้ทำให้เกาหลีเหนือมีท่าทีที่แข็งกร้าวมากขึ้นและยกระดับการทดลองอาวุธเพื่อแสดงว่าตนยังมีพลังในการป้องปรามพันธมิตรเหล่านี้ได้ทั้งหมดนี้ทำให้ภูมิภาคเผชิญกับความเสี่ยงมากกว่า หาที่เคย สหรัฐอเมริกาได้เพิ่มความสำคัญต่ออินโดแปซิฟิกในยุทธศาสตร์ความมั่นคงของตนโดยเฉพาะหลังจากจีนมีบทบาททางทหารที่แข็งแกร่งขึ้นและเกาหลีเหนือเร่งพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์การจับมืออย่างแน่นแฟ้นกับเกาหลีใต้และญี่ปุ่นจึงกลายเป็นรากฐานสำคัญของการสร้างสมดุลทางอำนาจในภูมิภาคสหรัฐได้สนับสนุนระบบป้องกันขีปนาวุธชั้นสูงเช่นเต็ดในเกาหลีใต้และระบบอีจิสในญี่ปุ่นรวมทั้งจัดส่งเรือดำน้ำนิวเคลียร์เครื่องบินทิ้งระเบิดและเรือบรรทุกเครื่องบินเข้าร่วมภารกิจลาดตระเวนและซ้อมรบเป็นประจำการเคลื่อนไหวแบบนี้ถูกมองว่าเป๊ะ ในการแสดงพลังและส่งข้อความชัดเจนว่าหากเกาหลีเหนือล้ำเส้นสหรัฐพร้อมตอบโต้ทันที ด้านเกาหลีใต้เองก็ได้ปรับยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงให้แข็งแกร่งขึ้น โดยประกาศนโยบายที่ไม่อ่อนข้อเรื่องการทดสอบอาวุธของเกาหลีเหนือการเพิ่มงบประมาณด้านการทหารการพัฒนาระบบยิงตอบโต้แบบรวดเร็วและความพยายามพัฒนาขีปนาวุธที่สามารถโจมตีฐานยิงของเกาหลีเหนือได้ทุกจุดภายในเวลาไม่กี่นาทีล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้สมดุลบนคาบสมุทรเกาหลีเปราะบางมากขึ้นเกาหลีใต้ยังขยายความร่วมมือด้านข่าวกรองกับสหรัฐและญี่ปุ่นทำให้มีข้อมูลเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของเกาหลีเหนือที่แม่นยำกว่าเดิมซึ่งเกาหลีเหนือตีความว่าเป็นความพยายามสม อดส่องและล่วงรู้ความลับทางทหารของตน ในส่วนของญี่ปุ่นการเพิ่มความร่วมมือกับสหรัฐและเกาหลีใต้เป็นบทบาทใหม่ที่โดดเด่นมากขึ้น โดยญี่ปุ่นประกาศยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศฉบับใหม่ที่มีเนื้อหาก้าวหน้ามากที่สุดในรอบหลายสิบปีเปิดช่องให้ญี่ปุ่นมีศักยภาพโจมตีกลับหรือ Counter-Strike Capability หากถูกคุกคามจากขีปนาวุธของเกาหลีเหนือนี่ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์นโยบายความมั่นคงของญี่ปุ่นที่เคยเน้นการป้องกันเชิงรับญี่ปุ่นยังลงทุนอย่างหนักในการพัฒนาระบบเรดาร์ขั้นสูงดาวเทียมติดตามการปล่อยขีปนาวุธและเรือพิฆาตรุ่นใหม่ที่ติดตั้งระบบ อาวุธสกัดกั้นหลายชั้นทำให้พันธมิตรสามฝ่ายสามารถจัดการภัยคุกคามได้รวดเร็วยิ่งขึ้น การซ้อมรบร่วมระหว่างสหรัฐเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้เกาหลีเหนือมีท่าทีแข็งกร้าวขึ้นการฝึกซ้อมเหล่านี้มักรวมถึงการปล่อยเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์การจำลองการตอบโต้หากเกาหลีเหนือใช้ขีปนาวุธนิวเคลียร์และการฝึกลงจอดโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์ซึ่งเกาหลีเหนือตีความว่าเป็นการซ้อมสำหรับการรุกรานที่แท้จริงแม้ว่าพันธมิตรจะยืนยันว่าเป็นเพียงการป้องกันแต่สัญญาณที่ส่งไปยังเปียงยางกลับตรงกันข้ามโดยทำให้เกิดความกังวลว่าพันธมิตรมีความพร้อมในการจัดการกับรัฐบาลเกาหลีเหนือในสถานการณ์วิกฤต ความร่วมมือสามฝ่ายนี้ยังมีมิติทางการเมืองที่ลึกซึ้งเพราะทั้งสามประเทศได้สร้างกลไกการประชุมฉุกเฉินการแลกเปลี่ยนข้อมูลการปล่อยขีปนาวุธแบบเรียลไทม์และการกำหนดยุทธศาสตร์ร่วมเพื่อตอบโต้การยั่วยุของเกาหลีเหนือแนวทางเช่นนี้ทำให้ระบบพันธมิตรมีความกลมกลืนและรวดเร็วกว่าที่เคยซึ่งเท่ากับเพิ่มแรงกดดันให้เกาหลีเหนือต้องยกระดับศักยภาพของตนเพื่อรักษาความสามารถในการป้องปรามไม่ให้ถูกมองว่าอ่อนแอ ปฏิกิริยาของเกาหลีเหนือจึงรุนแรงขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมทั้งการประกาศตัดการเจรจาทางทหารทั้งหมดการวางกฎใหม่ที่อนุญาตให้ใช้ขีปนาวุธนิวเคลียร์หากรู้สึกว่าถูกคุกคามและการทดลองระบบอาวุธรุ่นใหม่ที่มีพิสัยยิงไกลขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่พันธมิตรสามฝ่ายจัดประชุมใหญ่หรือประกาศนโยบายร่วมเกาหลีเหนือตอบโต้ด้วยการยิงขีปนาวุธหรือประกาศความสำเร็จทางเทคนิคเพื่อแสดงว่าตนไม่หวั่นเกรงต่อแรงกดดันใดๆความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างสหรัฐเกาหลีใต้ญี่ปุ่นจึงกลายเป็นดาบสองคมด้านหนึ่งช่วยเสริมความมั่นคงให้ประเทศพันธมิตร แต่ในอีกด้านหนึ่งกลับทำให้เกาหลีเหนือรู้สึกโดดเดี่ยวและยิ่งพยายามเร่งพัฒนาอาวุธเพื่อรักษาความอยู่รอดทำให้เกิดการแข่งขันด้านยุทธศาสตร์ที่ไม่มีฝ่ายใดยอมถอยส่งผลให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกอยู่ในภาวะตึงเครียดระดับสูงที่เสี่ยงต่อการปะทุของปัญหาได้ตลอดเวลา การแข่งขันทางยุทธศาสตร์ระหว่างมหาอำนาจในเอเชียตะวันออกโดยเฉพาะจีนและรัสเซียกับสหรัฐและพันธมิตรเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้สถานการณ์บนคาบสมุทรเกาหลีซับซ้อนและอ่อนไหวมากขึ้นเนื่องจากแต่ละประเทศมีผลประโยชน์ด้านความมั่นคงเศรษฐกิจและอิทธิพลทางภูมิรัฐศาสตร์ที่แตกต่างกันการเคลื่อนไหวของฝ่ายหนึ่งจึงมักถูกตอบโต้โดยอีกฝ่ายทันทีทำให้ภูมิภาคกลายเป็นเวทีแข่งขันด้านยุทธศาสตร์ที่รุนแรงยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเมื่อเกาหลีเหนือเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญที่สามารถเปลี่ยนดุลอำนาจได้ตลอดเวลาจีนและรัสเซียซึ่งมีบทบาทสำคัญ ย่อในการคานอำนาจสหรัฐต่างมีท่าทีที่ระมัดระวังแต่ชัดเจนว่าไม่ต้องการให้แรงกดดันของสหรัฐต่อเกาหลีเหนือเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นการเปลี่ยนระบอบหรือการแทรกแซงทางทหารซึ่งอาจกระทบต่อความมั่นคงของตนเอง จีนมีบทบาทสำคัญที่สุดในฐานะพันธมิตรทางเศรษฐกิจและการเมืองของเกาหลีเหนือมานานหลายทศวรรษจีนมองว่าสถานการณ์บนคาบสมุทรเกาหลีต้องคงไว้ซึ่งความมั่นคงทางยุทธศาสตร์คือไม่ให้เกาหลีเหนือพังทลายและไม่ให้เกาหลีใต้รวมชาติภายใต้อิทธิพลของสหรัฐเพราะจะทำให้กองกำลังสหรัฐเข้าใกล้พรมแดนจีนมากเกินไปจีนจึงมักไม่สนับสนุนมาตรการคว่ำบาตรที่เข้มงวดเกินไปต่อเกาหลีเหนือแม้จะไม่เห็นด้วยกับการพัฒนานิวเคลียร์ของเปียงยางก็ตามการสนับสนุนในระดับหนึ่งเช่นการค้าขายการช่วยเหลือด้านพลังงานหรือการป้องกันไม่ให้สหประชาชาติ อีกดันเกาหลีเหนือจนเกินไปทำให้เกาหลีเหนือยังคงมีความสามารถในการดำรงอยู่และท้าทายสหรัฐได้ รัสเซียเองมีบทบาทที่โดดเด่นขึ้นเรื่อยๆหลังจากความสัมพันธ์กับตะวันตกแย่ลงในช่วงหลายปีที่ผ่านมารัสเซียเริ่มหันไปสร้างพันธมิตรกับประเทศที่มีจุดยืนต่อต้านสหรัฐรวมถึงเกาหลีเหนือความร่วมมือด้านการทหารและเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไปเพราะรัสเซียต้องการใช้เกาหลีเหนือเป็นตัวถ่วงดุลอิทธิพลของสหรัฐในเอเชียตะวันออกเช่นเดียวกับที่สหรัฐเพิ่มพันธมิตรเพื่อถ่วงดุลจีนการพบปะทางการเมืองระดับสูงระหว่างผู้นำรัสเซียและเกาหลีเหนือรวมถึงข้อสงสัยเกียร์ ยั่วกับความร่วมมือด้านอาวุธในช่วงสงครามยูเครนทำให้ภูมิภาคเต็มไปด้วยความคลุมเครือและความเสี่ยงใหม่ที่ยากจะประเมิน การแข่งขันนี้ยังส่งผลให้สหรัฐเร่งขยายบทบาทในภูมิภาคผ่านการเสริมกำลังทางทหารการสร้างความร่วมมือกับประเทศในเอเชียเช่นเกาหลีใต้ญี่ปุ่นฟิลิปปินส์และออสเตรเลีย พร้อมทั้งสร้างกรอบความร่วมมือใหม่เช่นออคุสและควาดเพื่อป้องกันการขยายอิทธิพลของจีนการเคลื่อนไหวเช่นนี้ทำให้จีนตอบโต้ด้วยการเสริมกำลังในทะเลจีนใต้ขยายความร่วมมือด้านความมั่นคงกับรัสเซียจัดซ้อมรบร่วมในทะเลญี่ปุ่นและแสดงบทบาทที่แข็งกร้าวต่อไต้หวันการเผชิญหน้าระหว่างจีนและสหรัฐในหลายจุดทำให้ภูมิภาคกลายเป็นสนามแข่งขันหลายชั้นทั้งทางการทหารเทคโนโลยีเศรษฐกิจและการทูต เมื่อจีนและรัสเซียพยายามคานอำนาจสหรัฐการสนับสนุนทางการเมืองต่อเกาหลีเหนือก็เพิ่มมากขึ้น ซึ่งทำให้เกาหลีเหนือมีความมั่นใจในการทดสอบขีปนาวุธและเร่งพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารโดยไม่ต้องกังวลว่าจะถูกโดดเดี่ยวจากเวทีโลกการได้รับการสนับสนุนในระดับหนึ่งจากจีนและรัสเซียช่วยให้เกาหลีเหนือใช้สถานะของตนเป็นตัวต่อรองสำคัญในการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจเกาหลีเหนือสามารถยั่วยุโดยคำนวณผลดีผลเสียได้เพราะรู้ว่าหากเกิดการเผชิญหน้ากับสหรัฐหรือพันธมิตรจีนและรัสเซียจะไม่ปล่อยให้สถานการณ์นำไปสู่การล่มสลายของรัฐบาลเปียงยาง ง่ายๆ สถานการณ์นี้ทำให้คาบสมุทรเกาหลีกลายเป็นจุดกดดันทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญอย่างยิ่งเพราะการเคลื่อนไหวเล็กน้อยของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจกลายเป็นเหตุการณ์ที่กระทบต่อดุลอำนาจระดับภูมิภาคหรือแม้แต่ระดับโลก ความซับซ้อนเพิ่มขึ้นจากการแข่งขันด้านเทคโนโลยีอาวุธเช่นอาวุธเหนือเสียงดาวเทียมทางทหารระบบปัญญาประดิษฐ์สำหรับการทำสงครามซึ่งจีนรัสเซียสหรัฐและแม้แต่เกาหลีใต้กับญี่ปุ่นต่างเร่งพัฒนาเพื่อไม่ให้เสียเปรียบในยุทธศาสตร์ระยะยาว ความไม่ไว้วางใจระหว่างมหาอำนาจยังทำให้การเจรจาลดอาวุธหรือควบคุมขีปนาวุธในภูมิภาคแทบเป็นไปไม่ได้ เพราะประเทศต่างๆเกรงว่าการยอมลดศักยภาพทางทหารจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามได้เปรียบจีนไม่ต้องการให้สหรัฐมีกำลังทหารมากขึ้นใกล้พรมแดนตนเองรัสเซียไม่ต้องการให้สหรัฐขยายอิทธิพลการทหารในเอเชียมากเกินไปสหรัฐไม่ต้องการให้จีนและรัสเซียมีช่องทางเสริมความสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือมากกว่านี้และเกาหลีเหนือก็ใช้ความขัดแย้งนี้เป็นเกราะป้องกันตัวเอง การแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนนี้ทำให้คาบสมุทรเกาหลีไม่ใช่เพียงพื้นที่ขัดแย้งระหว่างสองเกาหลีแต่เป็นเวทีที่มหาอำนาจใช้วัดพลังกันอย่างเงียบๆโลกจึงเฝ้าดูสถานการณ์ในภูมิภาคนี้อย่างใกล้ชิดเพราะทุกการเคลื่อนไหวของจีนรัสเซียสหรัฐหรือเกาหลีเหนืออาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ส่งผลต่อความมั่นคงของเอเชียและอาจลุกลามไปถึงความมั่นคงระดับโลกได้ทุกเมื่อในภาพรวมทั้งหมดสถานการณ์บนคาบสมุทรเกาหลีได้กลายเป็นหนึ่งในจุดเปราะบางที่สุดของเอเชียเพราะมีทั้งการเร่งพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือการขยายความร่วม มือของพันธมิตรสหรัฐเกาหลีใต้ญี่ปุ่นและการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ของมหาอำนาจอย่างจีนและรัสเซียเข้ามาปะทะกันในเวทีเดียวความเคลื่อนไหวเหล่านี้สร้างแรงกดดันทับซ้อนที่ทำให้ภูมิภาคต้องเผชิญความเสี่ยงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดจากการคำนวณความเข้าใจคลาดเคลื่อนหรือการตอบโต้ที่ไม่สามารถถอยหลังได้สถานการณ์ทั้งหมดจึงไม่ใช่เพียงความตึงเครียดชั่วคราวแต่เป็นโครงสร้างความขัดแย้งที่ฝังลึกและพร้อมปะทุได้ทุกเมื่อทำให้เอเชียต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดว่าผลลัพธ์ของการเผชิญหน้าระดับนี้จะนำภูมิภาค เข้าไปสู่เสถียรภาพหรือกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งครั้งใหม่ในอนาคต